เอามาเป็น พ่อพันธุ์นั่น ไก่บ้านไก่แบบผสม
เอาไว้ผสมไก่บ้าน
กินทุกอย่าง นี่ผมไปตลาดสด ไปหาบักแตงโมมา
ครับ
ขยะจากครัวเรือนของเรามาเทลงไปให้มันกินครับ
โอ
นี่ก็แม่นหมด้ดิ
แม่นหมด
โอ้
แตงโม
ครับผม แตงโมน้ำขึ้นมากคักเนาะ
เศษอาหารพวกเศษอาหารผัก
ทุกอย่างกินได้ทุกอย่าง
ผักมีสี่ใบนี่ได้เบิดเลยแม่นบ่
แม่นกินได้ทุกอย่าง
โอ้
จั่งไก่ไข่ตาย <laughs> ขี้คร้านไปฟังกันย้อนลงนี่ก็กินเรียบหมด
โอ้ กินได้คือกัน
กินหมด ไก่ไข่ตาย
อืม
ตัวนั้นแหละตัวสร้างเป็นหนอนตัวหนอนได้ดี ไก่ตาย
ถามว่ามัน คันเราสิ
โอ้
มันกินได้หมดทุกอย่างแต่ว่าอาหารแต่ละอย่างมันก็ เฮ็ดให้หนอนใหญ่ไวใหญ่น้อย
แต่ว่าอาหารตัวใดที่มัน
แตกต่างกันไป
หนอนที่ใหญ่เร็วท่าน
จะเป็น คือโปรตีนมันก็เฮ็ดให้มันใหญ่บ่ล่ะ
อืมงามครับ
โปรตีนมันก็มาจาก เนื้อสัตว์ พวกผักมีที่ใบมันเป็นส่วนมากมันเป็นวิตามินเป็นหยังเนาะโปรตีนบ่สูง
โอ้ วิตามินซื่อๆ แต่อาจสิโตช้าแหน่
พวกสัตว์พวกไส้ปลา หรือของที่ ของสดของที่เป็นเนื้อหยังต่างๆนั่นล่ะมันกินได้คือสิมันสิใหญ่ไว
ครับ
แต่มันกินได้หมดทุกอย่างนั่นล่ะ อย่างนี้ผมก็
อืม
เวลาจะไปให้ไก่ผมก็เอาคูมาตัก ตักใส่คูไปเทลงให้ไก่เลย
ไปไกลนะ โอ้
หนอน
สุดยอดการเลี้ยงหนอน มันบ่เป็นหนอนบ่เป็นตาย้านเนาะหนอนมื้อนี้เนาะ
ว่า
อันนี้บ่ต้อง
เราเลี้ยงไก่ได้อย่างเดียวบ่ซั่นเราเลี้ยงอย่างอื่นได้บ่
ได้ปลากบ
โอ้ได้เบิดเลย
ได้ทุกอย่าง อันนี้ มันเป็นดักแด้ คือ ประมาณ20กว่ามื้อมันก็สิเริ่มเข้าดักแด้ พอมันเป็นดักแด้มันสิบ่ตีงเดะคือมันสิเข้าเพิ่นเข้าศีลมันเป็นดักแด้ มันสิเป็นจั่งซี้ บัดนี้มันก็สิฟักออกเป็นแมง แมงแล้วมันก็สิเป็นเหลือเป็นคราบ คราบนี้เอาไปเฮ็ดหยัง เอาไปใส่ต้นไม้งามครับเพราะว่ามันแคลเซียมสูง
โอ้
คือประโยชน์จาก แมลงวันลายนี่มันใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่าง ผมก็เลยว่ามันเป็นหนอนอนาคตนะมันใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่าง
ครบได้ทุกอย่างอีหลีในสัดส่วนเนาะ
กำจัดขยะ จั่งคันเราอยู่ในบ้านบ้านเราอยู่ในเมืองบ่ล่ะ
ครับ
มีปัญหาเรื่องขยะ ขยะจากครัวจากหยังจั่งซี้ เอามาเทใส่มันกิน
อืม
เราก็ได้กำจัดขยะได้หนอนไปเลี้ยงสัตว์
เออ
เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงกบ
มีแต่แนวได้อย่างเดียวเนาะ
นั่น
เลี้ยงปลาคือสิดีเนาะ
บัดนี้ มันกินเสร็จแล้ว อันนี้แล้วเป็นซากมันนี่ เป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้เราบ่ต้องซื้อปุ๋ยอีกบัด งามครับ
อืม วัฏจักรมันโดนบ่ครับมันสิรับลอกคราบนี่
ก็จากไข่เป็นไข่นั่นเป็นขี้ขางมาเป็นแม่พันธุ์ผสมพันธุ์ให้45มื้อครับ
โอ้45มื้อ
แม่นครับ แต่ว่าถามว่าหนอนเอาไปเลี้ยงไก่เอาไปเลี้ยงสัตว์นี่จักมื้อประมาณ10ถึง20มื้อก็เอาไปเลี้ยงได้แล้ว
10ถึง20มื้อ
แต่ว่าโปรตีนมันสิสูงอีหลีก็คือประมาณ20 18ถึง20มื้อคือช่วงที่เขากำลังเปลี่ยนสีที่เขา
อืม โอ้
ดักแด้เป็นสีเหลืองเข้มแล้วก็สีเทาสีดำไปจั่งซี้
ช่วงนั้นสิโปรตีนที่สูง
แม่นครับ
วัฏจักรของมันนี่45มื้อ
แม่นครับวงจร
แล้วที่มันเป็นโตจังซี่เด้ท่าน45มื้อกันบ่ที่มันว่าเป็นโตจังซี่แหม
แม่นครับ45มื้อคือฟักเป็นแมลง
เออ
แล้วหลังจากนั้นมันก็ประมาณหลังจากฟักประมาณจัก4มื้อ4ถึง7วันมันสิผสมพันธุ์
อืม
ผสมพันธุ์ระหว่างไข่แล้วมันตาย
โอ้
มันอายุสั้น
<laughs> บ่
แม่นครับ
แมงนี่มันที่มันลอกคราบจังซี่นี่บ่
แม่นครับ
โอ้
ไข่เสร็จแล้วมันไข่เสร็จแล้วมันก็ตายหมู่ไข่ก็เป็นรุ่นลูกของมันก็พัฒนาเป็นหนอนมา
ขึ้นมาเรื่อยๆมาเป็นโต
เรื่อยๆ แม่นครับ
อ๋อ
มันก็สิเวียนไปจั่งซี้แต่ว่ามันเพิ่มปริมาณได้ทวีคูณ
เดี๋ยวเราเอาไข่มันนี่เอาได้โดนบ่
ไข่ก็เก็บได้เป็นอาทิตย์แต่ว่าต้องแช่เย็น
ต้องแช่เย็น
แช่ตู้เย็น
โอ้
คันบ่แช่ตู้เย็นโดยเฉพาะอากาศร้อนๆนี่มื้อสองมื้อมันฟักแล้วเป็นหนอนแล้ว
ฟักเลย
ฟักเลยคันอากาศร้อนฟักไว้
โอ้สุดยอดการเขาเอิ้นเลี้ยงหนอนแมลงมันลายบ่ท่านนี่จั่งใด
แม่นครับ
เพื่อในการลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เราเนาะ
แม่นครับ ประโยชน์ได้ทุกอย่างในกระบวนการเลี้ยงได้
บ่แม่นแต่เลี้ยงไก่เดะเลี้ยงปลาก็ได้เดะนี่
ประโยชน์แม่น เลี้ยงปลาเลี้ยงกบกบก็มักคือกันเห็นแต่ เด็บๆๆกบมันมักแนวเคลื่อนไหวเนาะ
สวบเนาะ
แม่นแม่น
จบๆๆๆเลย
โอ้
ปลาดุกก็กินทุกอย่างอะเฮ็ดปลาคาร์ฟอยู่หั้นผมก็ยังไปให้กิน
อืมครับ
แต่หลักๆผมวัตถุประสงค์คือเอามาเลี้ยงไก่นั่น
อ๋อเลี้ยงไก่แต่ว่าสามารถตอบโจทย์
ก็ได้
ได้ดีเนาะ
หลายอย่าง
เพิ่นเลี้ยงไก่3เดือนนี่ขายไก่บ้าน3เต็มที่บ่เกิน4เดือนเนาะท่านเนาะ
แต่ก่อนนั่น3เดือนขายผมบ่ทันได้ใส่หนอนเดะ
บ่ทันได้ใส่หนอน
แม่นครับ
ถ้าเอามาลองทดลองใส่หนอนนี่เป็นจั่งใดแหน่
จึง
ย่นระยะบ่
เพิ่งได้มีรุ่นนี้ล่ะที่เห็นอยู่นี่
โอ้ยเลี้ยงไก่งามขนาดนั้น
เริ่มให้หนอนมาตั้งแต่วันที่11 กุมภาบ่ทันพอเดือนอยู่แต่ว่าบ่ได้กินทุกมื้อเดะแล้วแต่มันมีแต่หนอนใหญ่ทัน
อืม โอ้
แต่หนอนใหญ่ทัน
ท่านให้จักมื้อให้เทื่อหนึ่ง
ก็ให้มื้อละเทื่อครับ
มื้อละเทื่อ
คือให้เป็นอาหารเสริม
โอ้
มันมักคักระหว่างอาหารเม็ดอาหารสำเร็จรูปกับหนอนเอาเทใส่นำกันลงไปมันสิเข้าหาหนอนซะก่อน
สิขอนอนก่อน
นี่นะ
มันเคลื่อนไหวอยู่เลย
แม่นมักเขี่ยกินง่ายกรุบทีบไปเลยเขี่ยหาหนอน
โอ้
แต่พวกนี้ผมก็มาให้เสริมกินเป็นบางเทื่อมื้อนี้เป็นพ่อพันธุ์
ครับ เฮาใส่ขนาดใดท่านเกลือท่านพอให้ไก่กินได้
จริงๆกินได้หมด ถิ่มลงไปบ่ยังจักโตดอกแต่ว่าที่โปรตีนมันจะสูงก็ประมาณ20มื้อมันคือมันจะเริ่มเปลี่ยนสี
เป็นสีดำบ่
ออกแม่นออกสีดำคือโปรตีนมันสูงอยู่ช่วงนั้น
โปรตีนประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
40% ขึ้นครับ
อู้ หนอนนี่บ่
แม่นครับ
ป๊า เราใช้เวลาเลี้ยงอยู่ประมาณ45มื้อบ่
45มื้อเนี่ยหมายถึงว่า เริ่มจากเป็นไข่แล้วก็กลายเป็นโตแมงโตสมบูรณ์พร้อมผสมพันธุ์
อืม
ตอนนี้บ่เดี๋ยวนี้ค่าเกลือไก่อยู่กันแต่ตอนแรกเดี๋ยวไปส่งในบ้านได้บ่หั่นครับ มันจะ5 โมงกว่านะครับ แต่ว่า5 โมงบ่ทันดอกผมว่า5 โมงกว่าบ่ซื้อแต่บ่ทันจับไก่ออกเป็นปุ๋ย
ขี้ไก่นี่บ่
แม่น แต่ว่านี่ก็คนก็จองแล้วที่แต่บ่ทันขาย
ไก่นี่บ่
แม่นครับ
อ้ามันงามเลยให้เนาะ
จองแล้ว
โอ้งามครับ
เวลาเราได้หนอนมา มาสาดลงนี่เลยเทลงนี่
อืม